สวัสดีครับ Wolfper Bike รับซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ราคาสูง โอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นหน้างานเลยนะครับผม คุณได้รับเงินก่อนถึงจะปล่อยรถสบายใจหายห่วง มีเอกสารไปให้เซ็นถึงที่นะครับผมถึงหน้าบ้านเลยไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยก็ตามเราไปรับซื้อถึงที่นี่ครับ รถเข้าใหม่มากมายเลยนะครับผมมากันเรื่อยๆนะครับเรารับซื้อให้ราคาสูงจริงๆ และก็ไม่ได้มีหักค่าใช้จ่ายใดๆเลยทั้งสิ้นนะครับผมนะใครอยากจะขายรถนะครับใครอยากจะใช้เงินด่วนเงินไวเราไปถึงที่แป๊บเดียวครับต่อให้อยู่สุไหงโกลกเราก็ไปถึงนะครับวันสองวันเรียบร้อยเลยนะฮะภายในหนึ่งวันด้วยซ้ำนะครับถ้านับเอาจริงๆเนี่ยนะฮะนัดวันนี้พรุ่งนี้เรามีคนไปหน้างานเลยนะครับผมฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับใครที่จะหารถมอเตอร์ไซค์เอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะครับเรารายงานจริงตามสภาพตามตรงเลยนะครับไมล์แท้ทุกคันนะครับผมตรวจเช็ค ยี่สิบ จุดจากทาง Wolfper Bike ระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนแบตเตอรี่เราตรวจเช็คให้หมดนะครับและถ่ายของเหลวให้ทุกคันไม่มีข้อยกเว้นนะครับถ่ายให้ทุกคันเอาไปใช้งานได้เลยทันทีนะครับผมฝากติดตาม Wolfper Bike กันไว้ด้วยนะฮะมีรถให้เลือกสรรมากมายมาเรื่อยๆรถถูกที่ไหนก็มีแต่ถ้ารถดีมีคุณภาพรายงานตรงต้องที่ Wolfper Bike สบายใจหายห่วงซื้อรถไม่เป็นไม่เป็นไรให้ Wolfper Bike ดูแลจัดการให้คุณได้นะครับวันนี้ไปชมกันดีกว่าว่ามีรถสวยๆอะไรยังไงกันบ้างนะครับ วันนี้มาพบกับ Grand Filano นะครับผมตัวนี้ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผมรถบ้านมือเดียวสีดำด้านใหม่แกะกล่องเลยนะฮะคันนี้นี่สภาพแบบกริปเลยนะครับต้องบอกว่ากริปเลยวันนี้เนี่ย Grand Filano ทั้งสองคันเนี่ยสภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ up up บวกบวกไปถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ up ตีบวกกันไปเลยทีเดียวนะฮะแคร้งเครื่องสวยงามนะครับผมตัวนี้เป็นตัว standard ราคาถูกกว่านะครับผมนะใครที่ใส่ budget น้อยแต่ว่าอยากได้ Grand Filano โฉมนี้ชอบหน้าตาแบบนี้ต้องตัวนี้เลยนะครับเป็นสีดำด้านทั้งคันสภาพโดยรวมถือว่าสวยใช้ได้นะฮะเบาะเบอร์ไม่มีขาดนะครับเดิมโรงงานหมดถ้อยส่งถ้อยเสียนะฮะกันร้อนนะครับถือว่ารอยน้อยมากๆสภาพใหม่จริงนะฮะถามว่ามีรอยไหมคงมีนะครับอาจจะแบบเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับตามสไตล์รถมือสองนะอาจจะมีบ้างแต่ถ้าคันไหนผมให้ระดับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยขึ้นหัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไว้ให้ฝุ่นนะครับอันนี้ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะมีขนแมวบ้างเล็กๆน้อยๆนะฮะอ่ะตัวนี้นะครับนี่ไฟ engine มีระบบ Stop Start System ตัวหนังสือยังไม่มีซีดจางนะครับติดอ่าที่ยึดโทรศัพท์มือถือโมโตบูมาให้ด้วยวิ่งมาแค่ เจ็ดพัน กับ ห้าสิบ กิโลเท่านั้นเองใหม่มากกุญแจแท้สองดอกนะครับใครที่ไม่ชอบกุญแจ keyless ต้องตัวนี้เท่านั้นเลยนะครับผมเล่มพร้อมชุดโอนครบครับคุณผู้ชมใต้เบาะกว้างหรูหราหมาเห่า เลยนะฮะนี่มีแสง แอล อี ดี ด้วยนะครับผมใต้นี้มีอุปกรณ์มาให้ อุปกรณ์ดีมากไขควงนะครับผมนะเล่มพร้อมชุดโอนครบรถบ้านมือเดียวนะครับแล้วก็นี่ฮะ อันนี้จะเป็นพวก book service นะครับ คู่มืออันนี้สำเนานะครับผมนี่นะ อันนี้คู่มือนะครับ อันนี้เป็นสมุดรับประกันคุณภาพจากทาง Yamaha นะครับผมนี่ก็ปึ๊บปึ๊บนี่ service ตอนพันโลเรียบร้อย ห้าพันโลเรียบร้อยนะครับอ่าเรียกว่าอีกทีหนึ่งก็ หนึ่งหมื่น โลนะครับโดยประมาณนะฮะแต่ว่าใครจะเข้าต่อ แปดพัน โลก็ได้นะครับผมไม่ว่ากันนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้ไม่แพงนะฮะหลักร้อยเท่านั้นเองนะครับผมรองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ เก้าเอ็ด เก้าห้า และโซฮอลพัฒนาจนเป็นตัวสุดท้ายตัวล่าสุดเครื่องยนต์ Blue Core นะครับผมนะแล้วก็นี่เติมน้ำมันตรงนี้ได้เหมือนเดิมนะครับผมใส่ของตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะฮะที่วางเท้ากว้างใหญ่นะครับสบายเลยนะฮะใส่แพ็คลงแพ็คน้ำได้เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันดีกว่านะครับว่าเป็นไงกันบ้างนะเครื่องเครื่องยนต์นะครับผมจับถ้อยเสียให้ดูนะครับเครื่องเย็นๆเลยนะฮะเดี๋ยวมาสตาร์ทรถกันดีกว่านะครับผมนี่บิดเปิดปุ๊บนี่ไฟหน้าจอนะครับผมจะเป็นหน้าจอดิจิตอลทั้งบนและล่างตัวข้างบนเนี่ยนะฮะจะเป็นแบบเฟดพื้นฐานนะครับผมเป็นสีขาวออกน้ำเงินเข้มนะครับผมนะไม่ดำซะทีเดียวนะครับอันนี้เป็นพื้นฐานนะบอกความเร็วรถนะครับแต่ด้านล่างเนี่ยจะเป็น แอล ซี ดี นะครับจะมีทั้งสีแดงสีขาวสีน้ำเงินนะฮะค่อนข้างจะสวยทีเดียวนะครับแล้วก็มีบอกว่าน้ำมันนี่น้ำมันเกือบเต็มถังนะผมว่ามีไม่มีดูการดูดออกนะครับอันนี้แบบ fuel eco อ่าแบบอัตราบริโภคน้ำมันอะไรพวกนี้นะครับมาสตาร์ทรถกันดีกว่านะฮะ นี่ครับทีเดียวติดไม่ต้องบิดคันเร่งช่วยเลยกระจกใสกริบนะครับผมมาดูกันดีกว่าว่ามีควันขาวกันบ้างหรือเปล่านะฮะ นี่ ควันขาวไม่มีนะครับผมบิดลื่นๆนุ่มๆเลยนะฮะระบบไฟนะครับอ่าติดครบสมบูรณ์นี่ แอล อี ดี นะจ๊ะนี่เขาพัฒนาแล้วนะครับเป็นหลอดไส้ แอล อี ดี อ่าหลอดไฟ แอล อี ดี แล้วนะครับไฟสูงไฟต่ำก็เป็น แอล อี ดี นะครับตรงนี้ Daytime Running Light นะครับผมสวยงามพาดกลางเลยนะฮะอันนี้สวยมากๆแล้วก็โคมหน้าจะเป็นแบบ ไฟตาเพชรประมาณนี้นะครับผมด้านหลังนะฮะมีการปรับเปลี่ยนไฟท้ายใหม่นะครับผมนะนี่ติดเลยนะครับสวยงามเป็น แอล อี ดี นะครับนี่นะฮะแล้วก็ไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวาติดครบหมดมีระบบ Stop Start System ตรงนี้เนี่ยเหมือนเดิมนะครับคือต้องรอเครื่องร้อนก่อนนี่จะสังเกตได้ว่าเครื่องเย็นจริงนะฮะไอ้ตัวนี้ยังไม่ไม่พร้อมใช้งานคือมันต้องเครื่องร้อนก่อนตัว อี ซี ยู กล่อง อี ซี ยู เนี่ยจะเป็นตัวคำนวณนะฮะว่าเออมันพร้อมที่จะใช้แล้วหรือยังเป็นระบบดับนะครับห้าวินาทีดับนะฮะบิดคันเร่งไปต่อคล้ายๆ idling stop นั่นเองนะครับโอเคนะฮะหลักๆประมาณนี้นะครับบนหน้าจอก็มีปุ่มกดนะคุณสามารถดูได้ทริปนะครับอ่าอันนี้ average ลิตรต่อร้อยนะครับผม หนึ่งจุดเก้า ก็แทบจะประมาณห้าสิบโลลิตรนะอ่ะเนี่ย หนึ่งจุดเก้า ลิตรต่อร้อยกิโลคุณผู้ชมก็ตีซะสองถูกไหมสองหารร้อยนี่ก็ต้องมีประมาณอ่าห้าสิบโลนะครับผมหรืออาจจะห้าสิบ ห้าสิบกว่าๆด้วยนะครับเพราะมัน หนึ่งจุดเก้า เองไงมัน หนึ่งจุดเก้า เนี่ยพอไปเอาไปหารร้อยเนี่ยมันต้องประมาณ ห้าเอ็ด ห้าสอง โลลิตรนะครับประหยัดน้ำมันมากๆอ๋อบอกแบตเตอรี่ได้ด้วยนะครับแล้วก็นี่อันนี้จะเป็นลูกเล่นเล็กๆน้อยๆนะครับผมให้ดูว่าแบบเออนี่มีอ่าไฟฟ้าเข้ามาอะไรแบบนี้นะครับผมเออสนุกสนานกันไปนะฮะตรงนี้มีบอกเวลานะครับผมว่าเวลากี่โมงอะไรแบบนี้นะฮะ หลักๆก็ประมาณนี้ครับผมไฟสูงไฟต่ำนี่ติดครบนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาติดครบหมดนะครับมาดับเครื่องกันนิดนึงเดี๋ยวมาคุยกันเรื่องราคานะฮะ book service มีครบเข้าศูนย์ทุกระยะรถปี สองพันยี่สิบสาม นะครับสดใหม่แล้วเป็นสีดำด้านด้วยนะเป็นสีที่แบบใครหลายคนก็ใช้ได้นะฮะแต่ง match กับเสื้อผ้าได้แบบสบายๆขับไปไหนก็ดูน่ารักดูหรูนะครับผมเรียบหรูดูโก้ดูแพงนะฮะตัวนี้เปิดราคาเร้าใจกันไปเลยนะครับผม สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นพอคุณผู้ชมตัวโฉมเก่านะอ่ะสมมติปียี่สิบสามเหมือนกันเลยแต่เป็นตัวเก่าที่เป็นโมเดลเก่านะฮะยังขายกัน สี่หมื่น กว่าเลยสภาพสวยๆแบบนี้นะฮะนี่ตัวใหม่ปียี่สิบสามรถบ้านมือเดียว book service มีครบพร้อมขาย สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย รวมส่งให้อีกนะฮะช้าไม่ได้เลยไปไวแน่นอนนะครับ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย รวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงเหนือใต้ออกตกส่งได้ทั้งนั้นอยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรก็โทรมาคุยกันก่อนได้เลยค่าส่งถูกที่สุดในประเทศไทยแน่นอนโคราชชลบุรีผมคิดค่าส่งอยู่แค่ห้าร้อยบาทเท่านั้นเองครับคุณผู้ชมครับอ่าอยู่จังหวัดอะไรโทรมาคุยนะค่าส่งไม่แพงไม่เป็นภาระแน่นอนนะครับเรื่องแรกผ่านไปเรื่องที่สองตรวจเช็คสกรีน ยี่สิบ จุดจากทาง Wolfper Bike ระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนและแบตเตอรี่นะครับผมอ่าตัวนี้ผ่านเกณฑ์ทุกประการเลยนะฮะแล้วก็ถ่ายของเหลวอะไรมาให้เพียบพร้อมเรียบร้อยนะฮะเอาไปในแกะห่อพร้อมใช้งานได้เลยในทันทีนะครับแล้วก็เข้า service ศูนย์ต่อได้นะฮะบริการที่สามอุ่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับเรารับประกันตัวเครื่องยนต์ต่างหากจากทาง Wolfper Bike เองเลยให้อีกหนึ่งเดือนไม่จำกัดระยะทางด้วยจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกับรับประกันเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามา service ได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวสามบริการนี้ให้ไปในราคาแค่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะอ่ะแล้วก็เหมือนโช้คสองชั้นครับคันนี้มีประกันศูนย์เห็นไหมฮะเขาเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับ book service อะไรก็มีครบเข้าร้านเข้าศูนย์ยามาฮ่าได้เลยนะฮะ service ได้เลยนะครับผมลง book service ได้เลยนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวไปชมไปชมตัว เอ บี เอส อีกคันกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมอ่า Grand Filano คันต่อมาก็คือคันนี้เองนะครับผมตัวนี้รถบ้านมือเดียวเช่นเดียวกันนะคุณผู้ชมสีเงาด้วยนะฮะจะบอกว่ารถคันนี้รถหลักเดือนคุณผู้ชมรถวิ่งแค่ สามพัน โลด้วยแล้ว service ศูนย์ด้วยนะฮะครบถ้วนเลยมีอีกอย่างที่เขาทำเพิ่มก็คือโช้คหน้านะครับผมเซ็ตน้ำมันมาใหม่ของชัยโยนะฮะนุ่มกว่าเดิมแน่นอนหนึบกว่าเดิมแน่นอนนะครับใครที่เคยใช้ Grand Filano แล้วรู้สึกว่าโช้คหน้าเนี่ยมันกระด้างปักๆเกินไปมันเกิดจากอะไรรู้ไหมฮะจริงๆแล้วอ่ะเซตเนี้ยมันคล้ายอ่าตัว Cubic ครับคุณผู้ชมคืออันนี้ให้เป็นความรู้นะครับใครที่ติดตามร้านเราเนี่ย Wolfper Bike เนี่ยก็จะได้สอดแทรกกันไปแบบนี้นะครับผมนะผมเคยใช้ Cubic ครับมันเป็นเซตโช้คน่าจะใกล้เคียงกันเลยแหละคือน้ำมันอ่ะมันมันนิ่มเกินไปพอมันนิ่มเกินไปปุ๊บเจอลูกระนาดหรือว่าเจอหลุมใช่ไหมมันก็ไม่มีแรงต้านทานของตัวแกนโช้คเลยมันก็เลยปักปักปักเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเซตน้ำมันหนืดขึ้นหรือบางคนใส่สปริงของ Aerox นะครับผมเข้าไปนะฮะก็จะทำให้หนืดมากยิ่งขึ้นมันก็นุ่มนวลลดแรงสั่นสะเทือนมาสู่แฮนด์ของคุณผู้ชมนั่นเองนะครับอันนี้เป็นการ modify adapter นะครับผมให้ ใช้งานได้ดีมากยิ่งขึ้นรักรถขนาดไหนดูนะครับติดฟิล์มกันรอยที่หน้าจอด้วยนะฮะยังมือถือนะอ่ามีแหวกตรงนี้นิดนึงให้เป็นตัวอักษรนะครับผมนะสวยมากสีแบบ navy blue นะเงาแวบทั้งคันทั้งคันนี้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสภาพสวยสุดๆเลยนะแล้วก็ในจุดนี้โอ้ คุณจะเห็นว่ามันมีฟองอากาศเห็นไหมฮะมันไม่ใช่ริ้วรอยนะคุณผู้ชมแต่มันคือฟิล์มกันรอยที่ตรงนี้นะฮะโอ้โหเฮ้ยรักรถมากนะเนี่ยติดฟิล์มกันรอยตรงนี้ติดสติกเกอร์ Kevlar ตรงนี้ติดสติกเกอร์ Kevlar ตรงนี้ด้วยคือกันเอาไว้หมดเลยนะครับเผื่อมันจะมีรอยตรงนี้มีหรือเปล่าอ่าตรงนี้ไม่มีนะครับผมก็ไม่เป็นไรเป็นจุดที่ไม่ค่อยโดนแต่จุดนี้โดนบ่อยๆเขาก็ติดฟิล์มกันรอยมาถือว่าดีทีเดียวเลยนะฮะใครที่ใช้งานแล้วแบบรักรถมากๆเนี่ยเนี่ยมันเป็นฟองอากาศเห็นไหมนะฮะก็ คันนี้นะครับผมจัดไปนะเป็นตัว keyless มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าเป็นตัวท็อปสุด เอ บี เอส นะครับเปิดให้ดูหน้าจอกันนิดนึงนี่มี เอ บี เอส อยู่ตรงนี้เลยนะครับไฟเลี้ยวแยกส่วนกุญแจ keyless นะครับแบตเตอรี่โหขึ้นสิบสองกว่าเลยนะอ่าแบตเตอรี่ยังดีอยู่นะครับวิ่งมาแค่ สามพันห้าร้อย โล service ศูนย์ตอนพันโลเรียบร้อยแล้วอ่าอีกรอบหนึ่งนะครับผมก็ประมาณ สี่ถึงหกพัน โลแต่ว่าเราถ่ายน้ำมันเครื่องไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับทางร้านเราจัดการ service ไปให้แล้วนะฮะมาดูใต้เบาะกันนิดนึงนะครับตัวนี้เบาะนะฮะจะแบบคล้ายๆแบบสีเหมือนกำมะหยี่นะเป็นแดงแล้วมี texture นะครับมันไม่ได้สกปรกนะคือคุณดูดีๆเดี๋ยวผมซูมให้ใกล้ๆมันเป็น texture เป็นสีของเขาเลยนะไม่ให้ไม่ให้รอยแบบคราบเชื้อรานะ <laughs> ไม่ใช่นะเออสวยมากนะครับมาดูตัวจริงนะคุณจะเห็นเลยว่ามันสวยนะครับแล้วนี่ฮะอันเนี้ยใครที่เคยใช้ Grand Filano โฉมที่อ่าโฉมที่สองนะฮะเบาะหลังมันจะลู่นะครับนั่งแล้วมันจะหลุดตูดตลอดเลยเขาพัฒนานะครับแต่เขาก็ไม่ค่อยได้โฆษณานะตรงนี้เห็นไหมอันนี้คือ curve เบาะเดิมมันจะเชิดขึ้นมานิดนึงทำให้เวลานั่งแล้วสบายไม่ชนตรงนี้ด้วยไม่เจ็บตูดด้วยและไม่ไหลไปด้านหลังด้วยเวลารถแบบเร่งออกไปออกตัวนะครับผมมีไฟ แอล อี ดี ส่องสว่างมีโค้ดครบนะครับนี่นะให้ดูนะมีโค้ดนะมีคู่มือมีสมุดรับประกันคุณภาพนะครับผมนะอ่ามีครบล้วนเล่มพร้อมชุดโอนครบนะรถบ้านมือเดียวปียี่สิบสี่นะคศยี่สิบสี่เลยรถหลักเดือนเท่านั้นเองนะครับใหม่มากๆ mark เดิมเค้กเล็กเครื่องเล็กคอตรงเช็คเรียบร้อยนะครับอ่ะแล้วก็ นี่นะฮะกุญแจน่ารักมากๆกุญแจใส่เคส Nintendo Switch มาด้วยนะน่ารักจริงนะครับผมเออน่ารักจริงผมชอบเลยนะฮะอ่ะโอเคให้ไปด้วยนะครับใส่ไว้ในนี้นะครับผมเดี๋ยวเปิดหน้าจอกันนิดนึงเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์นะว่าจะสดจะใหม่กันขนาดไหนท่อเดิมทุกอย่างเดิมไม่มีพ่นนะครับผมเพราะว่ามันใหม่มากอยู่แล้วเนาะอ่ะกำสตาร์ท โอ้โหเงียบมากคุณผู้ชมเครื่องเงียบกิ๊บเลยนะฮะอ่ะมาดูควันขาวก่อนมีไหมนะเครื่องเย็นๆแบบนี้มีควันขาวหรือเปล่านี่ไม่มีควันขาวนะครับ สดใหม่มากๆนะครับ ระบบไฟนะฮะ พร้อมใช้งาน Daytime Running Light ติดไฟเลี้ยวซ้ายขวาเป็น แอล อี ดี ไฟสูงไฟต่ำนะครับ เป็น แอล อี ดี ติดครบหมด เลี้ยวซ้าย ไฟท้ายไฟเบรก เลี้ยวขวามีครบถ้วนนะครับ บนหน้าปัดหน้าจอติดครบหมดนะฮะ นี่เรียบร้อยนะฮะอ่ะโอเค ขออนุญาตดับเครื่องครับผมมาคุยกันเรื่องราคากันนะฮะ ตัวนี้นะครับอ่าเป็นปี ยี่สิบสี่ เรียบร้อยแล้ว รถหลักเดือนนะครับ สีตัวใหม่ด้วยนะ เป็นสีออกแบบ navy blue แล้วเงาด้วยนะ สภาพสวยแจ่มเลย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์รถบ้านมือเดียว มีอัปเกรดช่วงล่างด้านหน้ามาเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ติดฟิล์มกันรอยมาให้แล้วด้วยนะฮะ เปิดราคาแค่เพียง ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผม ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ราคาตลาดมือ สอง ตัว เอ บี เอส จะค่อนข้างแย่งกันพอสมควรนะครับ ตัวนี้จะไปฟัดกับตัวไอ้นี่ฮะ Giorno Plus เอ บี เอส นะครับผมอ่าต้องบอกเลยนะฮะ แต่ใครที่ชอบความเสถียรอ่าเขาออกมาหลาย gen แล้ว Grand Filano เสถียรแน่นอนนะครับ ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะ ระดับ ห้าสิบ โลลิตร ระดับแบบเหมือนไอ้เนี่ย เหมือนรถเกียร์นะคุณผู้ชม เออ แต่นี่คือรถ automatic จากทางยามาฮ่าเครื่อง Blue Core การสึกหรออะไรพวกนี้เขาทนทานแน่นอนนะครับ เพราะว่าเขาใช้กระบอกสูบ DiASil ซึ่งมันเป็นอลลอยไงฮะ คือมันจะแทบไม่มีสนิมเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเจอความร้อนก็ระบายความร้อนได้ดีกว่าถึงเหล็กธรรมดาถึง สาม เท่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะสังเกตได้ว่าคุณจะเห็นวินมอเตอร์ไซค์หรือ Grab หรืออะไรพวกนี้เอา Grand Filano ไปใช้งานแบบสมบุกสมบันได้เยอะมากๆ เพราะ หนึ่ง ประหยัดน้ำมันประหยัดต้นทุนซื้อทีเดียวแล้วคุ้ม สอง ทนนะครับผมทนโคตรๆเลยนะฮะใช้งานหนักระบายความร้อนดีนะครับผม สาม เป็นยามาฮ่านะครับเขาไว้ใจได้นะฮะอันดับต้นๆของประเทศอยู่แล้วถามจริงๆถ้าไม่ไว้ใจ Honda Yamaha จะไว้ใจยี่ห้อไหนได้แบบเต็มใจนะครับผมถูกไหมฮะหาได้น้อยนะครับผมนะสภาพสวยอะไหล่มีพร้อมนะครับผมอะไหล่เยอะด้วย Grand Filano เป็นรถตลาดที่คนใช้กันค่อนข้างเยอะ เอ บี เอส ที่ให้มาจะให้มาแต่ล้อหน้าเพราะมัน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซีนะครับผมมันก็ไม่ได้แบบรุนแรงอะไรมากนะฮะเพียงแต่ว่ามีให้ก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเวลาไปเจอฝนอะไรพวกนี้นะครับอ่ะให้ดูฝั่งนี้กิ๊บล็อกอะไรพวกนี้เดิมทั้งหมดเลยเห็นไหมครับสภาพสวยจานดิสเบรกเนี่ยใสมากๆนะครับยางมีแถบสีอีกต่างหากดอกลึกๆข้างในมอกมีนะครับผมนี่ตรงนี้สวยนะครับไม่มีแตกนะฮะไม่มีชนนะครับสภาพชุดสีสวยใหม่เงามากๆเบรกหน้านุ่มนวลนี่นะครับผม mark เดิมอยู่ครบเห็นไหมฮะ mark เดิมครบเลยนะครับสวยๆเลยนะกดนิ่มกดนิ่มเลยนะฮะไม่มีรอยเลยนะครับผมโอเคนะฮะ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ผมว่าจะไวแน่นอนเพราะว่ารถถูกที่ไหนก็มีแต่ถ้ารถดีไม่แท้นะครับผมรายงานสภาพตรงต้องที่ Wolfper Bike นะครับผมได้ตัว เอ บี เอส กลับไปได้รถบ้านมือเดียวรถปียี่สิบสี่หลักเดือนกลับไปด้วยคุ้มค่าแน่นอนนะครับมือหนึ่งตัวนี้มันมีเลขเจ็ดอยู่แล้วนะครับผมนะเพราะฉะนั้นประหยัดไปเป็นหมื่นนะฮะอันนี้คือราคา Official นะไม่ใช่ราคาแบบว่าไปบวกกันแล้วด้วยนะแต่ถ้าราคาไปบวกแล้วอันนี้ผมไม่ทราบว่าแต่ละร้านจะบวกกันเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ว่าความสามารถจะหากันได้แต่อ้างอิงจากราคา Official เนี่ยตัว เอ บี เอส ตัวท็อปเนี่ยมันเลขเจ็ดกันอยู่แล้วนะครับผมนะโอเคนะครับผมคุ้มค่าคุ้มราคาหาอยู่ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ Grand Filano Hybrid Hybrid ตัวใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบสี่ สีใหม่ล่าสุดอีกต่างหากนะครับ แล้วรักรถมากๆด้วยเจ้าของรถท่านนี้นะฮะ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทรวมส่งให้ฟรี กรุงเทพปริมณฑลอยุธยาปทุมธานีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ส่วนต่างจังหวัดค่าส่งโคตรถูกถูกที่สุดในประเทศไทยนะฮะ ทั้งโคราชชลบุรีคิดค่าส่งอยู่แค่ ห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ ส่งตรงถึงหัวกระไดส่งตรงถึงมือคุณนะครับผม เพราะฉะนั้นอยู่จังหวัดอะไรโทรมาคุยกันก่อนได้เลยนะครับ ค่าส่งถูกที่สุดในประเทศไทยแน่นอนนะครับผม บริการที่ สอง ตรวจเช็คสกรีน ยี่สิบ จุดระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนและแบตเตอรี่ เท่านั้นไม่พอเราถ่ายของเหลวให้ฟรีด้วยนะครับ แกะห่อพร้อมใช้งานได้เลยทันทีนะ ส่วนบริการที่ สาม รับประกันตัวเครื่องต่างหากจากของ Wolfper Bike เองให้อีก หนึ่ง เดือน แบบไม่จำกัดระยะทางนะฮะ จะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกับรับประกัน เครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวอันนี้คือต่างหากของ Wolfper Bike เองนะฮะ และยังมีโชค สองชั้นครับ เพราะว่าคันนี้มีรับประกันศูนย์ ห้า ปี ห้าหมื่น โล คิดดูรถมันปีนี้นะ สอง ปี สองพันยี่สิบสี่ คุณมีประกัน ห้า ปี ห้าหมื่น โลจากศูนย์นะคุ้มค่าไหมฮะ เหมือนซื้อมือหนึ่งแต่ประหยัดไปเป็นหมื่นนะครับผม อ่ะ โทรมาได้ที่ ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า และใครที่จะเทิร์นรถ เรารับซื้อให้ราคาสูง รับรถถึงที่ไปหาถึงที่นะครับ คุณไม่ต้องเหนื่อยนะอ่ามีเอกสารไปให้เซ็นถึงที่ด้วยนะครับ ถูกต้องตามกฎหมายทุกประการทุกใบนะครับผมนะอ่ะรับรถถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นและโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้น ไม่ต้องรออนุมัติครับคุณผู้ชมครับ ฟังไม่ผิดนะ ไม่ต้องรออนุมัตินะครับ ได้เงินก่อนค่อยปล่อยรถนะแฟร์ไหมล่ะฮะอ่าไปรับรถถึงที่นะครับ ตีราคาให้สูงนะฮะคุยกันจนกว่าจะพอใจนะครับ รับรองได้เลยว่าไม่ผิดหวังในบริการแน่นอนนะครับผมทักมาคุยกันก่อนได้นะฮะอย่าเพิ่งขายใครถ้ายังไม่ได้เช็คราคากับ Wolfper Bike นะครับผมนะเรามีรถเข้าแทบทุกวันนะครับผมคอยติดตามกันไว้ได้เลยใครที่หารถเอาไว้ใช้งาน ขอบคุณเกือบ สองแสน Subscribe นะครับที่สนับสนุนและคนที่ยังไม่ได้ Subscribe นะครับเชื่อว่าสักวันหนึ่งคุณก็จะใจอ่อนกด Subscribe ให้ผมแน่นอนนะครับได้ความรู้สอดแทรกไปด้วยได้ดูรถสวยๆไปด้วย และบางทีเกิดอยากจะใช้งานนะครับ คุณก็ไม่ต้องวิ่งหาให้ปวดหัวปวดใจนะครับผมนะเราดูแลให้คุณคัดสรรให้คุณอยู่แล้วนะครับผมวันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ